สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายจากออสเตรเลียค่ะ วันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ พามาเดินตลาดนัด แต่ว่าบ่แม่นตลาดนัดขายของกินสิเป็นตลาดนัดขายของมะลิกจิกจอก <laughs> ขายของมือสองขายของที่เขาจะเอาใส่แล้วค่ะ อันเป็นเป็นของกระจุกกระจิกของเอียงของจิปาถะก็ว่ากันไปนะคะเป็นของน่ารักน่ารัก มีทั้งแบบในครัวเรือน มีทั้งตุ๊กตา มีทั้งเครื่องประดับ มีนานาสิ่งหลายอย่างค่ะ แฟนเจมักมาลิกจิกจอกแบบนี้เลยจ้าพี่น้องเพิ่นมักย่างตลาดแบบนี้ค่ะเจ๊ก็เลยติดสอยห้อยตามมาน้ำเพิ่นค่ะกลับมาย่างเบิ่งพุ่นหล่อนก็ช้อปปิ้งแบบนุกนั้นนุกนั้นหล่อนก็หาเบิ่งหยิบจับนั่นนี่หล่อนก็คุยกันไปอ๋ออันนี้มันเป็นจังซี่อันนี้มันเป็นจังซั่นอันนั้นจังซั่นอันนี้จังซี่เจ๊ก็สิเก็บภาพบรรยากาศรวมๆมาฝากเด้อค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะก็สิแบบว่านั่นละหลายสิ่งหลายอย่างเบิ่งเอาเด้อค่ะ ของใช้จิปาถะแม่นบ่เออ ของใช้จิปาถะของใช้ในครัวเรือนก็ว่ากันไปค่ะ น่ารักตะมุตะมินะคะ มีทั้งถูกและแพงปะปนกันไปค่ะ มีกุมีหอดตุ๊กตา มีหอดกีตงกีตาก็ว่ากันไปค่ะ หลายสิ่งอย่างค่ะ อันก็เอาบรรยากาศอันชาวออสซี่มาฝากเบาๆนะคะ อันช้อปปิ้งแล้วแล้วเบิ่งของจากตลาดนัดแล้วแล้วก็สิไปอันเอาขี้สูตรจ้าพี่น้องขี้สูตรหรือชันโรงค่ะ จะไปเอาขี้สูตรหรือชันโรงค่ะ เอาจากคนนี้แล้วแล้วก็สิเดินทางกลับบ้านค่ะ เดินทางกลับบ้านก็กิน เค เอฟ ซี กิน เค เอฟ ซี กับบ่อยู่ท้องค่ะ กลับมาผู้ชายกลับมารบกับผึ้งจ้าพี่น้องบีสหรือผึ้งหรือมิมหรือหยังก็สร้างละมันตอดเป็นอันนี้มันตอดเป็นเบิ่งจากชุดที่เพิ่นใส่แล้วจ้า <laughs> ย่านถึงมันตอดอยู่ตัวล่ะอ้ายเออง่ายง่ายจ้าง่ายจากมุมหน้าบ้านไปไว้มุมหลังบ้านค่ะ เพราะว่าเอามาไว้มุมอันหน้าบ้านย่านมันตอดคนค่ะ ก็เลยย้ายมาไว้มุมหลังบ้านมุมหลังบ้านก็สิเป็นป่าแล้วก็มีดอกไม้หลาย คิดว่าเขาจะมีความสุขที่มุมนี้ค่ะ
มาจ้าพี่น้องมาที่นี่ ได้เวลาจวดจาดกันละค่ะ ก้อนมือแดงเดือด คืออยากกินอีหยังแบบซีดซีดซีดๆค่ะ ผักห่อกุ้ง น้ำจิ้ม ปั้นเอง อืม แซ่บ <laughs> ว้าว เป็นสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่กับมายองเนสไหมจ๊ะพี่น้องมันก็เลยจะเป็นสีนี่ค่ะ ผักเหมือนนี่มีผักคอดอย่างเดียวเลย เน้นกุ้ง <laughs> กิ๊บแก่ <laughs> อืม กินเก่งมาย่านย่านแต่กินบ่ปากทันละ <laughs> กิน เค เอฟ ซี มัน มันบ่มันบ่ใช่ มันมาจวด กินแบบนี้จ้ะมันจึงตอบโจทย์ หรอ โผดโพ่ โผดโพ่บักโม่บักแตง ผู้ชาย ข้าหยุ่งยากอยู่น้ำเผิงเพิ่นอยู่ ก็เลยอั่นหนีมากินอยู่ผู้เดียว เจ้าก็ยากต่อไปอ้าย